ผมจะประกาศยกเลิกงานแต่งงานกับแพท
ผมกับแพท เราจะเลื่อนงานแต่งงานเข้ามาเร็วขึ้น1 เดือนครับ
หลังจากที่มีข่าวหลุดไปในโลกโซเชียลนะคะว่าโน้ตปวเรศนักวาดการ์ตูนมือทองได้แอบทำการนัดแนะกับสื่อมวลชนเพื่อจะแถลงข่าวความสัมพันธ์ของตนกับแฟนสาวแพทพันรวีนางเอกสาวชื่อดังของเราจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปในโลกโซเชียลเพียงชั่วข้ามคืนค่ะว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะมาถึงจุดแตกหักหรือเปล่าแต่เมื่อทั้งคู่ได้แถลงข่าวออกร่วมกันแล้วกลับกลายเป็นว่าทั้งคู่ยังรักกันดีอยู่ค่ะและก็พร้อมจะประกาศข่าวที่น่ายินดีอีกด้วยส่วนรายละเอียดข่าวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ผมกับแพท เราจะเลื่อนงานแต่งงานเข้ามาเร็วขึ้น1 เดือนครับ ผมเป็นคนอยากเลื่อนงานแต่งงานให้เร็วขึ้น สาเหตุหนึ่งก็มาจาก ก่อนหน้านี้ผมไปทำข่าวไม่ดีทำให้แพทเสียชื่อนะครับ แต่แพทเขาไม่เคยตำหนิผมนะครับ แพทก็ไม่เคยโกรธผม แถมยังให้กำลังใจผมตลอดเวลา มันทำให้ผมรู้สึกว่า ผมรอไม่ไหวแล้วครับ ผมจึงอยากจะสร้างครอบครัวกับแพทให้เร็วที่สุด
แล้วอีกอย่าง พระท่านก็บอกนะคะว่าฤกษ์ใหม่ที่ได้เนี่ยดีกว่าฤกษ์เดิม ในเมื่อทุกอย่างมันประจวบเหมาะขนาดนี้แล้วเราสองคนก็พร้อม มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรให้เราจะต้องรออีกจริงไหมคะ
เอ้า อยู่ๆมาเรื่องงานแต่งงานกันทันแบบเนี้ย ไม่จะเตรียมงานทันได้ไงวะ
นั่นน่ะดิพี่เขาจะมาเลื่อนงานแต่งแบบเนี้ยไม่บอกคนจัดงานแบบเราได้ไงวะ ไม่รู้ พี่จูน พี่รู้เรื่องนี้มาก่อนปะเนี่ย
เหลือเวลาไม่ถึงเดือนนะครับพี่แล้วเราจะมีเวลาเตรียมตัวกันทันไงครับเนี่ย
นั่นสิพี่
ไม่ถึงเดือน ไม่ถึงเดือน
มาถึงคราวนี้ ผมจะประกาศยกเลิกงานแต่งงานกับแพท
ผมกับแพท เราจะเลื่อนงานแต่งงานเข้ามาเร็วขึ้น1 เดือนครับ
ผมรักคุณนะ ผมจะต้องทำให้มันถูกต้อง
ผมจึงอยากจะสร้างครอบครัวกับแพทให้เร็วที่สุด
เราจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะ
จูน ทีนี้แกจะเล่าให้ฉันฟังได้หรือยัง จูน
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลังรักใคร ยิ่งเกิดอาการห่วงใย ยิ่งมั่นใจได้เลยเมื่อเห็นเธอแล้วหวั่นไหว มันทำให้ฉันแน่ใจว่าฉันรักเธอ ความ